สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับวันนี้อังคารที่ 5 สิงหาคมนะครับภาพรวมการเคลื่อนไหวราคาทองคำยังคงปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 นะครับราคาค่อนข้างจะฟอร์มตัวสวยทีเดียวนะครับได้แรงหนุนจากทั้งข่าวแล้วก็ มุมมองทางเทคนิคนะครับตอนนี้จ่อขึ้นทดสอบ 3,380 ดอลลาร์ต้องมาดูครับทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีปัจจัยต้องติดตามบ้างเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท Shining Gold Bullion จำกัดนะครับมาดูมุมมองของทางคุณวิโรสินีและก็ทาง Shining Gold เลยครับว่าแนวโน้มราคาทองคำจะไปยังไงกันต่อนะครับถ้าจะไปขึ้นได้ไกลแค่ไหนจะพักตัวพักลึกแค่ไหนจะวางแผนการลงทุนอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณวิโรสินีเลยครับสวัสดีคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
รอบนี้ฟอร์มตัวขึ้นสวยเหมือนกันนะครับคุณวิโรสินีจะสะดุดอีกเปล่าครับรอบนี้
ค่ะ เรายังเชื่อฝั่ง long เนาะเราคิดว่าไม่สะดุดนะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าเขาลงไปเก็บฐานด้านล่างแล้วนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็กราฟ week ถึงแม้ว่าจะปิดไม่ได้สวยมากแต่ดีกว่าสัปดาห์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะ
อืม
test เป้าด้านบน ถ้าเกิดเขา test บนแล้วเขาผ่านทะลุผ่านคราวนี้ก็ไปได้เลย
เป้าเท่าไหร่ครับข้างบน
ด้านบนที่เราต้องผ่านไปได้วันนี้คือ 3388 3399 2 ตัวนี้ต้องผ่านอย่างต่อเนื่อง ถึงจะ 3,014 3,414 แล้วก็
อืม
3,400 ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อือฮึแต่ข่าวช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมคุณวิโรสินียังโฟกัสอะไรไหมครับ
ยังอาศัยข่าวเดิมในการผลักดันเทคนิคอลให้ปรับตัวขึ้น เพราะว่าข่าวจริงๆข่าวบวกเขามาต่อเนื่อง
อืม
ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์วันจันทร์แล้วก็อังคารเริ่มเงียบ
อืม
ถ้าเป็นวันศุกร์ก็จะเป็นตัวเลข non-farm แล้วก็มีการ
ครับ
revise ตัวเลขทั้งของเก่า
อาๆ อือฮึ
จาก 100,000 กลางๆเหลือ 14,000แล้วพอ revise เสร็จแล้วตัวเลขออกมาใหม่ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์คุณทรัมป์เขาก็เลยปลดหัวหน้าสำนักงานสถิติ
อืม อืม อาๆอือฮึ
อันนี้คือบวกต่อเนื่องนะคะ พอปลดเสร็จผู้ว่าการธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา
อืม อืมๆอาออก
ประธานเฟดสาขาเนี่ยเขาก็ประกาศลาออก
อืม
พอลาออกปุ๊บเข้าทางคุณทรัมป์เลย
อืม
ทั้งหัวหน้าสำนักงานสถิติถูกปลด
<chuckles>
แล้วก็คุณทรัมป์ก็มีสิทธิ์แต่งตั้งทั้งหัวหน้าสำนักงาน
อืม
แล้วก็แต่งตั้งคณะกรรมการเฟดด้วย
อืม ครับอือฮึ
เพราะฉะนั้นตลาดก็เลยมองว่าเข้าทางแบบนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันที่ดอกเบี้ยจะถูกปรับลดมากกว่าที่เคยคาดการณ์
อืมอือ
ทำให้ CME Fed Watch 2 เนี่ยเขาก็เลยมาเพิ่มโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยในปีนี้
อืม
3 ครั้งทั้ง 3 ครั้งคือลดทุกครั้งเลย
3 ครั้ง ที่เหลือของปีนี้ใช่ไหมครับ FOMC
ใช่ที่เหลือของปีนี้ใช่ค่ะ
คุณวสินีไอ้ตรงเหตุการณ์ไอ้ปลดไอ้อะไรนะทั้งไอ้ตัว
หัวหน้าสำนักงานสถิติลง
คน หัวหน้างานสถิติแล้วก็เรื่องของที่นางเอเดนาคูเกอร์ลาออกเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนวันศุกร์ใช่ไหมครับ
วันศุกร์ค่ะวันศุกร์ใช่เลย
แต่เมื่อวานตลาดก็ไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่ใช่ไหมคุณวสินีกับประเด็นเนี้ยถ้าเกิดเราดูการปรับตัวขึ้นของราคาเมื่อวานมันก็ยังอยู่ในกรอบจำกัดไหมครับ
เขามีข่าวตั้งแต่วันศุกร์ราคาที่ปรับตัวขึ้นแรงๆเนี่ยมาจากเหตุผล
อะฮะ อ๋ ตั้งแต่วันศุกร์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ตั้งแต่วันศุกร์ค่ะ
อ๋อๆโอเคๆผมคิดว่าแบบประกาศหลังจากที่ตลาดปิดไปแล้วก็คืออ๋อที่ราคาไม่ใช่ดีดแรงเฉพาะ Non-Farm อย่างเดียวใช่ไหมมี2เรื่องนี้เข้ามาด้วยใช่ไหมครับ
มี2เรื่องนี้เข้ามาด้วยคือหลังจากตัวเลข Non-Farm ออก
อืม
แล้วก็ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงก็คือก่อนเที่ยงคืนค่ะเวลาไม่กี่ชั่วโมงคือหัวหน้า
อืมๆๆ
ปลดพอถูกปลดปุ๊บผู้ว่าธนาคารกลางก็เลยลาออกมันเป็นเหตุผลสืบเนื่องทำให้ทองขึ้นและขึ้นปกติเวลาเขาขึ้นแต่หลังจากตัวเลขเขาก็มันจะย่อลงใช่แต่รอบนี้คือขึ้นแล้วขึ้นยาวเพราะว่ามันมีผลเป็นผลสืบเนื่องกัน
อืม อืมๆ อืมๆๆ อาเราจะย่ออา อา ไม่น่าล่ะว่าโอ้โฮไม่เคยเห็น Non-Farm ดีดแรงขนาดนี้มานานแล้วคุณวาสินี
ดีดแรงแล้วค้างบน
ใช่ไหม $70ขึ้นมาแบบโอ้โฮงงเออคุณวาสินีมองปิดเดือนที่ผ่านมาแล้วเดือนนี้จะส่งผลยังไงบ้างอะ
ค่ะ ใช่ ปิดกราฟเดือนถือว่าดูดีนะคะดูดีเราก็เลยมองว่าเป็นภาพเชิงบวกก็จะเป็นช่วงต้นเดือนประกอบกับตัวเลข
อืม
Non-Farm เขามาต้นเดือนพอดี
อืมๆ
พอตัวเลขมาต้นเดือนทำให้ภาพเดือนปกติเขาจะย่อต้นเดือนแล้วขึ้นกลางเดือนปลายเดือนอันนี้ก็คือไม่ย่อแค่นั้นแหละค่ะ
ครับ อืมๆ
แล้วก็ปรับตัวขึ้นแล้วเราเชื่อว่าถ้าเกิดเขาผ่านวันนี้เป็นจุดตัดสินเลย338899
อืม
ถ้าผ่าน2จุดนี้ได้ต่อเนื่องมีโอกาสที่เราจะลุ้นเดือนไปทำนิวไฮนะ
อ๋ออะฮะแต่มันเป็น Doji 3เดือนติดต่อเลยนะคุณวาสินีถูกไหมครับใช่ไหม
แต่เป็นโดจิที่พยายามจะยกฐานให้เหนือ 3,250 เหรียญ
อาใช่ อาๆแต่ก็ไม่
แล้วก็ยกมาตลอด
New High ใช่ไหมคุณวาสินีใช่ไหม
ที่ผ่านมาไม่ new high เพราะว่าไฮ
ไม่ New High
เขา 3,500 แล้วก็จะขึ้นไปแค่33
อืม
3340
อืม
ประมาณ4050แล้วก็ย่อ
อืมแต่ว่าการยกฐานดูดีกว่าไม่ New High
ดูดีขึ้นเพราะว่าแท่งโดจิที่เขาสลับเนี่ยเป็นแท่งเขียวแดงสลับ
ใช่ไหม อาใช่ครับ
แล้วก็รอบนี้มีปัจจัยทางพื้นฐานสนับสนุนด้วยอย่างเช่นการเปลี่ยนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนผู้ว่าเป็นฝั่งที่คุณทรัมป์เขาอยากให้ลดดอกเบี้ย
อืม อืมอืม
ด้วยแล้วก็ข้อมูลช่วงปลายปีมันจะมีตัวเลขอื่นๆเข้ามาอีกนะ
อืม เห็นมีเล่นข่าวกันนะครับคุณวาสินีว่าจะเป็นว่าที่ผู้ว่าว่าที่ประธานเฟดคนใหม่ด้วยซ้ำไปคนที่จะมาแทน <chuckles> หน้า Google เป็นไปได้ไหม
คิดว่ายังเร็วไป
ยังเนาะโอเคโอเคโอเค
เร็วไปค่ะ
อย่างเก่งสกอตต์เบเซนต์ไหมครับ
คุณสกอตต์เบเซนต์น่ะเป็นตัวเลือกเป็นตัวเลือกหนึ่งเป็นตัวเลือกหนึ่งเพราะว่าเขาจะมีตัวเต็ง
รัฐมนตรีคลัง อืม อืมอืม
คริสโตเฟอร์วอลเลอร์ก็เป็นตัวเต็ง
อ๋ออะฮะ
คนหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็มี คือส่วนใหญ่
โบแมนเปล่า
คุณโบแมนไม่ได้เป็นตัวเต็งค่ะ
อ๋อโอเค
มีคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ถ้าเกิดเป็นคณะกรรมการเฟดนะคะ
ครับ
คนเดิมก็จะมีคริสโตเฟอร์วอลเลอร์แค่คนเดียวนอกนั้นก็จะเป็นคนนอกแหละที่เคยทำสำนักงานสถิติก็มีแล้วก็
อืม อืมอืม
คุณสกอตต์เบเซนต์เป็นตัวเลือกรั้งท้าย
อืม
ถ้าสมมุติว่าหนึ่ง สมมติว่าอีก3ท่านน่ะ
อืม
มีโอกาสที่คุณทำจะไม่เลือกก็จะเป็นคุณสกอตต์เบเซนต์ซึ่งเป็นตัวรั้งท้ายเพราะว่าเขาเคยเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งแต่พอตอนระยะหลังๆมันมีข้อครหาเยอะก็เลยแต่งอีก3คนที่เสนอชื่อนะคะอีก 3คนมาอีก3ท่าน
อ๋อ อาอ้อๆ อืมอือฮึ โอ้ถ้าประธานเฟดเป็นของคุณเป็นของคนของโดนัลด์ทรัมป์นี่ผมว่าสนุกแน่เลยนะคุณวาสินี <chuckles>
มีโอกาสสูงนะเพราะว่าคนที่เขาเลือกมาทั้ง4ท่านเนี่ยที่บอกว่าเป็นรายชื่อตัวเต็งเนี่ยเป็นคนที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่เคยแต่งตั้งในอดีตมาก่อน
อืม อืมอืม
ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในสมัยคุณทรัมป์ยุคหนึ่ง
อืม
1.0
แล้วหลังจากนี้เสียงของเจอโรมพาเวลจะเบาลงไหมคุณวาสินี
เราว่าคุณพาวเวลจะไปเบาช่วงต้นปีหน้า
อ๋ออะฮะ
ในรอบนี้ยังมี
ยังมีแรงอยู่ใช่ไหม
ยังมีแรงอยู่ เพราะว่ากว่าเขาจะหมดวาระก็กลางปีหน้าละ
อืม อาพฤษภา
เพราะฉะนั้นต้นปีหน้าตามธรรมเนียมปกติอะค่ะเปลี่ยนศักราชใหม่ต้นปีเขาจะเริ่มเบาละ
อืม <chuckles> อะฮะๆอา
แต่ทีนี้ว่ามันจะมีแรงครึกครื้นเชิงบวก เพราะว่ามีคนสละสิทธิ์ลาออก แล้วคนที่สละสิทธิ์ลาออกก่อนน่ะดันเป็นคนที่ไปทางคุณพอเวลด้วย
อืม อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไอ้ Diana Kruger ใช่ไหม
ท่านประธานคนใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยโอเค
อ๋อๆ
น้ำหนักตรงนั้นมันน้อยลง คุณทรัมป์จะมาเสียบน้ำหนักที่อยากลดดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อา อะฮะอุ๊ยแล้วอย่างงี้โอกาส3ครั้งมันเป็นไปตาม Fed Watch เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอะครับที่จะลด3ถึง3ครั้งผมไม่มั่นใจนะไอ้ตัวเลขการที่เขาปรับลดลงมาใหม่เนี่ยมันจะส่งผลต่อตลาดอะไรยังไงบ้าง
เราเชื่อว่าโอกาสเป็นไปได้ก็ค่อนข้างมี
ครับ
เพราะว่าเรื่องนโยบายภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่เขาเก็บถ้าเทียบ1ใน20ประเทศที่เขาขาดดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาประกาศออกมาเกือบหมดแล้วนะ
อืม ครับ
ที่มีผลบังคับใช้นะคะ
อืมอืม
แต่เหลือแค่ประมาณ3ประเทศที่อยู่ระหว่างเจรจาต่อรองเช่นเม็กซิโกเนี่ยเลื่อนไป90วัน
อา
ตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์กับราคาทองได้อยู่ คือให้พลิกเกมพลิกผัน
ครับ
แล้วก็ประเทศจีนที่บอกว่าอยู่ระหว่างเจรจาว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อน90เนี่ย
อืม อาอะฮะ
ข่าวนี้ยังหายไปอยู่ แต่ว่าเอฟเฟกต์ของเขายังมีผลวันที่12
ครับ
ถ้าเลื่อนไม่ได้
อื
วันที่ 12 จะมีผล
มๆๆๆ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นปัจจัยบวกกรุ่นๆนะคะ
อืม
แล้วก็ประเด็นของเรื่องสวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็น1ใน20ประเทศ แต่ก่อนหน้านั้นเคยมีประเด็นว่าถ้าอเมริกาเก็บภาษีนำเข้าสวิตเซอร์แลนด์ในนี้จะรวม
อืม
product ที่เป็นทองคำหรือเปล่า
อ๋อ
สินค้าที่เป็นโลหะ มันก็เลยทำให้เกิดแรงกระเพื่อม
อาๆ
ซึ่งเคยมีข่าวโต้มาว่าอาจจะไม่รวม
อะฮะ
เพราะว่าอเมริกาก็ต้องมีการนำเข้าทองคำจากสวิตเหมือนกัน
อา ทองคำ
ที่ถูกแปลจากลอนดอนนะ
อือฮึ ครับๆๆ
ที่มันจะมีช่วงแบบทองขาดตลาด
อาๆๆใช่
แล้วมีการเก็งกำไร ตัวนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันว่ารวมหรือไม่รวม เพราะว่าสวิตก็โดนเก็บเยอะนะ
ครับ
39% ถ้าเกิดรวมโลหะมีค่าไปด้วย
อือฮึ
ราคามันจะพุ่งเยอะ แต่ตอนนี้คือยังไม่ชัวร์ว่ารวมหรือไม่รวม
อืมอือฮึอ้าวแล้วอินเดียกับแคนาดาไม่
แคนาดาเนี่ยถูกขู่ 35% จาก 25 เพิ่มเป็น
ครับ
35% แต่อยู่ระหว่างเจรจาต่อรองได้
อืม อืมๆ
ส่วนประเทศอินเดียต่อรองได้แต่เอฟเฟกต์มีผล 25% เนี่ยยังไม่ชัวร์ว่าเริ่มมีผลพร้อมกันวันที่1หรือเปล่าที่ผ่านมาเพราะว่าวันที่1อ่ะตัวที่เขาประกาศประมาณ
อืม อื ม
70-80 กว่าประเทศอ่ะมีผลไปแล้ว
อาอะฮะ
รวมถึงไทยด้วย
อืมโอ้นี่ผมเช็กข่าวจากเพื่อนที่จากอเมริกานะเขาบอกว่า
ค่ะ
ราคาสินค้านี้ขยับขึ้นเลยนะคุณวสินไม่รอเลยนะว่าตัวไอ้ตัวที่ tariff ที่เพิ่งประกาศใช้อาจจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งในการที่จะมีผลต่อราคาสินค้านี่เพื่อนบอกขึ้นเลยนะครับเพื่อนที่เป็นผู้ประกอบการที่อเมริกาบอก
อ๋อ
ราคาต้นทุนขึ้นเลย8% <chuckles> บอกอย่างงี้
อ๋ออันนั้นไม่อันนั้นตลาดอาจจะเข้าใจผิดเพราะว่า
อะฮะ
ตัวที่คุณโดนัลด์ทรัมป์อะเขาพักตั้งแต่วันที่2เมษา
ครับ
พัก2เมษาพัก90วันเนี่ยเขาเก็บจริง10%แล้ว
อาใช่
แต่แค่ว่าระหว่างนั้นน่ะไอตัวพักก็คืออย่างที่ขู่40 50 60 แต่ละประเทศเนี่ย40
อะฮะ
50 30เขาไม่ได้เก็บไอ40 30 50แต่เขาบอกว่าทุกประเทศเก็บที่10
อะฮะ อา นั่นคือเป็นเบสเป็นเบสใช่ไหมครับอา
ทุกประเทศถูก เป็นเบสใช่ค่ะเป็นเบสทุกประเทศถูกเก็บตั้งแต่วันที่2เมษาเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติเลยที่ราคาสินค้าจะปรับตัวขึ้นเพราะว่าจากเดิมเบสเขาจะอยู่5ถึง10 บางประเทศเขาไม่ถึง10ไงคะเพราะฉะนั้นราคามารวมกันจากหลายๆประเทศที่อเมริกาเขานำเข้าอย่างน้อย1ใน20อ่ะเขานำเข้ามาแล้วราคามันก็เลยค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแต่อาจจะไม่ขึ้นแบบกระฉูดเพราะมันไม่แรง
อืม สินค้าจะขึ้น อืม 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 อ๋อ ครับ อ๋อ1สิงหานี่คือเป็น add on เข้าไปถูกไหมครับ
ใช่เป็น add on เข้าไปค่ะ
อ๋อโอเคอะแล้วอย่างงี้ราคาทองคำทิศทางการลงทุนจะเป็นไงดีครับ
ถ้าทิศทางการลงทุนเรามองว่าปัจจัยพื้นฐานอะบวกมาพอประมาณและบวกแค่รอเทคนิคเขาไปตามพื้นฐานที่เขาเป็นเฉยๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยอาศัยจังหวะว่าถ้าย่อมาเราจะเข้า
อืม ครับ อือฮึ
buy เข้า long
อืมอือฮึ
แต่ว่าการเข้า long การปิดของกราฟรายสัปดาห์เนี่ยมันมีจังหวะตรงที่ว่ามันจะมีปลายไส้ค่อนข้างเยอะโอกาสแฉลบมาปลายไส้มีไหมมีแต่น้อยถ้าแฉลบมาถือว่าเป็นจังหวะดีแต่ถ้าเขาไม่แฉลบล่ะเราต้องหาจังหวะขึ้นรถก่อนอย่างเช่นวันเนี้ย3372เนี่ยตรงนี้ก็เข้าได้จุดแรก
ครับ อือฮึ อือฮึ อืมอือฮึ
ก็ราคาประมาณตรงนี้เลยแล้วเราเผื่อถัว3363เป็นอีกจุดหนึ่งแล้วก็ดูว่า3350เขาหลุดไหมถ้าไม่หลุดแปลว่าเขาย่อน้อยเขาจะย่อน้อยและขึ้นเยอะจะมี3388
อือฮึ อืม
TP 3399 TP ถ้าเขาทะลุผ่านไปได้เนี่ยจังหวะในการโฮสักไม้หนึ่งเป็นจังหวะที่ดี
อือฮึ ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเขาย่อน้อยเอาไม่อยู่ดันหลุดไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันเป็นการย่อเพื่อมาเก็บ
อืม
body ของสัปดาห์ก็สามารถเข้าได้3339เนี่ยยังเข้าได้3326ยังเข้าได้
อืม ครับ
เทรนจะไม่เสียถ้าเขาไม่หลุดภาพของสัปดาห์คือไม่หลุด3315
อือฮึแล้วถ้าเกิดทะลุไป3,400ได้ไปTP แถวไหนครับ
3,414ค่ะ 3,434ก็ยังเป็นเป้าหมายในการ
อืม
TP อยู่
อาโอเคทองไทยล่ะครับคุณรัชนี
ทองไทยถ้าใครมีเก็บมาเราแนะนำถือต่อนะคะเพราะว่าเขามีโอกาสที่จะลุ้นแนวต้าน
อือฮึ
51,800 52,100 ได้และยิ่งถ้าผ่าน
ครับ
52,100 คราวนี้น่าจะขึ้นของจริงแล้วแหละ
อืม
แต่ถ้าสมมุติยังไม่มีการเข้าซื้อตรงนี้จะเป็นราคาซื้อสูงแต่ต้องมีเผื่อถัวเพราะถ้าเกิดไม่เข้าเราต้องเล่น
อือฮึ
follow break ในเคสที่เขาเบรกจริง
ครับ
ถ้าซื้อสูงวันนี้ก็ 51,600 แล้วค่ะก็จะสูงกว่าเมื่อวานเพราะเขายกโลเนาะเขาพยายามยกโลแล้วก็เผื่อถัวเฉลี่ย
อือฮึ อือฮึอือฮึ
51,300 51,100 ยังถัวได้อยู่
อืมอือฮึทองเอ๊ยบาทแต่บาทก็แกว่งเหมือนกันนะคุณวศินีถูกไหมครับเมื่อวานผมเห็นขึ้นไป52กว่าๆก็ย่อกลับลงมา52กลางๆเหมือนกันถูกไหม
แกว่งแคบคือการแข็งค่าเขาจำกัดแต่โอกาสสวิงอ่อนมันเริ่มเยอะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาแข็งมาอยู่ใกล้แนวฐานที่รอเด้งกลับรอกลับตัว
ครับ ครับ อือฮึ
แต่การกลับตัวยังไม่ค่อยแข็งแกร่งคืออย่างเช่นสมมติอเมริกาจะลดดอกเบี้ย
อืม
มีโอกาสจะลดดอกเบี้ยเยอะขึ้นเงินจะไหลเข้าภูมิภาคก็มีเราก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันมันก็เลยกดบาท
อืม อือฮึ อือฮึ อืม
เล็กๆแต่โดยภาพรวมของบาทเนี่ยเรายังเชื่อว่ายังเป็นการแข็งช่วงปลายๆเพื่ออ่อนค่าแล้วแหละเพราะว่าอนาคตข้างหน้าเราจะเปลี่ยนผู้ว่าเนาะ
อืม อืมอืม
พอเปลี่ยนผู้ว่าเทรนก็กระแสลดดอกเบี้ยมา
อืม
ลดดอกเบี้ยมา บาทก็จะอ่อน แต่แค่ว่ารอบเนี้ยไม่ทัน เพราะรอบนี้ยังเป็นผู้ว่าท่านเก่าอยู่
ครับ
ท่านเก่าที่จะประชุมวันที่
อืมๆ
13 สิงหาน่าจะเป็นผู้ว่าท่านเก่า แล้วก็รอบใหม่เดือนตุลาก็จะเป็นผู้ว่าคนใหม่
ครับ คนใหม่อืมๆอือฮึ
ใช่ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าอาจจะมีแนวโน้มแข็งเพื่ออ่อนค่าโดยเชื่อว่าอ่อน
อืมอืมแต่ทองไทยก็ขยับน้อยกว่า gold spot เยอะเลยนะคุณวิโรสินีถูกไหมครับ
แค่ช่วงนี้เขาโดนบาทดึงอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่อย่างอาทิตย์ที่แล้วอะบาทอยู่ดีอ่อนขึ้นมาเลยอะ
อืมๆ อาใช
สถานการณ์ทางการเมืองอะอยู่ดีราคาก็ขึ้นอย่างนั้นน่ะ
่ๆๆอาๆๆอา <chuckles> ครับ
เรามีโอกาสได้เห็นจังหวะนั้นอีกเรื่อย
อาๆๆๆโอเคๆเดี๋ยวรอติดตามสถานการณ์เรื่อยๆกันนะครับคุณวรินทร์ครับ
ๆค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันมุมมองการลงทุนวันนี้คุณวรศินีบอกแล้วครับการฟอร์มตัวขึ้นมาครั้งนี้ถือว่าค่อนข้างจะดูดีแล้วก็แข็งแกร่งมากเลยนะครับวันศุกร์ราคาดีดแรงจากตัวเลข Non-Farm ที่ออกมาไม่สู้ดีแล้วก็ข่าวการปลด ทางผู้บริหารของสำนักงานสถิตินะครับแล้วก็มีการลาออกของประธานเฟดด้วยตรงนี้ก็อาจจะเป็นช่องทางที่จะทำให้โดนัลด์ทรัมป์มีการแต่งตั้งคนของตัวเองเข้ามาดำรงตำแหน่งด้วยตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงหนุนราคาทองคำนะครับส่วนสงครามการค้ายังคงต้องจับตาอีกหลายประเทศเลยครับตัวของสวิตเซอร์แลนด์เอยตัวของจีนเอยตรงนี้ยังคงต้องดูรายละเอียดว่าจะมีไงต่อมีเม็กซิโกอีกด้วยนะครับก็ยังไม่จบนะครับเรื่องของสงครามการค้ายังคงต้องเกาะติดต่อไปเรื่อยๆทองคำก็ยังมีแรงหนุนค่อนข้างดีนะครับแต่ต้องรอดูว่าราคาจะสามารถผ่านแนวต้านแบบ 3,380 3,399 ดอลลาร์ขึ้นมาได้หรือไม่และขึ้นมาได้ก็แนวต้านถัดไปก็ 34,112 นะครับก็ต้องรอดูว่าราคาทองคำจะมีแรงชุดไปได้ไกลขนาดหรือเปล่านะครับนี่คือมุมมองของทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับต้องขอบคุณมาด้วยถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoAround เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ